หืม อืมนัวขนาด อืม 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 มาเด้อพี่น้องอุ้ย อืม สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู มื้อนี้เมนูลาบปลาจ้าพี่น้องลาบปลานิล แบบคึดอยากเนาะพี่น้อง ลาบปลานิล คันมาช่องนี้เนี่ยมีส่วนหลายมีจะมีแต่อาหารแบบแบบอาหารลาวๆเด้อค่ะพี่น้อง จะมีส่วนมากจะเป็นอาหารลาวที่กินเด้อค่ะ ข้าวเหนียว เพราะว่าเน้นเน้นอาหารลาวค่ะพี่น้อง เน้นกินแซ่บค่ะ อืม ต้มปลานัวนัวพี่น้อง ปลา คุณเอาหัวปลา ผักเข้ากับเมี่ยน ใบบักตูมแขกค่ะพี่น้องสลัด โหระพา มะระ ลูกโดดค่ะพี่น้อง ถั่วพูแตงมะเขือข่า หลายอย่างโพดผักกัน มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน พูดนะ ลาบปลาเขานะ หืม อืมนัวขนาด อืม อืม อืมแซ่บอยู่เด้พี่น้องบ่ได้กินโดนกันไดเนาะ อืม นัว ใส่อีหยังก็ อันใบส้มป่อยพี่น้อง หมูตุ่ม เมนูลาบ เมนูลาบนี่สุดยอดเลยเนี่ย อืม อืม มาเด้อพี่น้องอุ้ย อืม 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 สดดพี่น้อง อืม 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 โอ้นัวขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอด อืม ปลาแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง อืม อืม พากันได้หยังกินแลงเนาะจ้ะ มากินลาบปลานำกันเด้อ อืม อืม ลูกโดด ใส่มันลงไป อืมเฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้อง เฮ็ดกินเองง่ายๆเฮานี่ล่ะมักอย่างใดก็ใส่เข้าไป บ่ต้องคือไผ บ่จำเป็นต้องคือไผพี่น้อง มักเฮ็ดกินแบบใดใส่โลด อืม มักกินหยังก็กิน อืม ของแซ่บอยู่กับพี่มักเด้อของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง มักไผมักมัน มักบ่คือกัน อืม มามาเร็วเค็มเร็วเด้อมื้อนี้ อืม อืม เพื่อนเพิ่นก็ว่า ผักใส่มาหลายๆคือบ่กินมันบ่เอิ้น ผักนี่บ่เคยกินเบิดจักเทื่อโอ้พี่น้อง ผักใส่มานี่บ่แม่นน้อยๆ ผักบ่ได้มีแค่สองอย่างสามอย่างเลยพี่น้อง ห้าหกอย่างขึ้นละไป อืม อืม กินบ่เบิดเฮาก็เก็บไว้กินมื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นยากหยัง อืม อืม นัวคักเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆซะละบัดนี้ อืมฮ้อน ลูกโดดเฮาเบิดแล้วบ่ อืม อืม ลืมเบิ่งแบตส่วนตัวละพี่น้อง แบตมันเตือน มื้อนี้ใช้งานหลายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เบิ่งนาง มันกะ วิดีโออาจจะตัดเด้อค่ะพี่น้อง อืม อืมพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งถ้วย ถ้วยต้มข่อย สุดยอด ขั้นกินแซวนี่กินมันกินเบิดอยู่ได้พี่น้อง มันมากินแบบเร่งๆเฝ้าๆนี่มันจุก มากินซุ่มพี่น้องอีกแล้ว จะวางจะข้าวกับไปตัวนอกพี่น้อง อืม สุดยอด สุดยอดอีหลี อืม อืมกินหลายแท้มันเนี่ย พอแล้วพี่น้อง อืม ไปแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันจ้าพ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีจ้า